เราฟังเสียงดูซิว่าจะหมายถึงใคร
อืม
ฟังเสียงค่ะ
อยากติดคุกเหมือนกันเลยนะ คือเราเป็นตำรวจเนี่ยนะครับ นโยบายท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย ท่านก็บอกให้ตำรวจเป็นอินฟู ท่านตำรวจให้เป็นผู้นำผู้มีอิทธิพล ในแนวความคิดในการทำความดีในการช่วยเหลือประชาชน แต่อินฟูบางคนเนี่ยนะครับ ไปดูเนี่ยบางทีเขาเรียกอินฟูเอียงซ้ายเอียงขวา อินฟูเอามันนะครับเอามันแต่อินฟูบางคนเนี่ยบางทีด่าหยาบหยาบคลายๆนะครับ พูด บางทีพูดปากหมานะต้องบอกว่าพูดว่าปากหมา แล้วโหจะท้าต่อยกันอะไรพวกนี้นะ อะไรพวกนี้ผมว่าอย่าไปเป็นเลย นะ เรียกอะไรกับไม่รู้ผมดูแล้วไม่เข้าท่านะครับ
ท้าตีท้าต่อยพูดจาไม่เพราะ
ไม่เคยนะ
ปากหมาไม่ใช่พี่เด
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่เดพูดเพราะเพราะ
ครับ ครับผม
ใช่ไหม
ครับใช่ใช่
ครับ พี่เดว่าท่านหมายถึงใครครับ
อืม ไม่รู้เขาคืออย่างนี้คือสอบสวนกลางเนี่ยเขามีสโลแกนอยู่3คำ
ค่ะ ค่ะ
มืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชนเพราะฉะนั้นท่านรองเต่าเนี่ยท่านอยู่สอบสวนกลางเป็นถึงรองผู้บัญชาการนะตำแหน่งใหญ่นะอีกตำแหน่งเดียวขึ้นผู้บัญชาการแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไม่ได้ขัดนะขอพูดหน่อยได้ไหมไอ้ที่พูดเนี่ยกำลังจะชมเขาหรือแดกดันเขา
ชมเขาเพราะฉะนั้น
อ๋อจริงนะ
มืออาชีพเนี่ยเวลาถูกวิพากษ์วิจารณ์หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันต้องนิ่ง
เอาเหรอ
เพราะเราเป็นมืออาชีพไง professional ไงเราไม่ควรไปด่าประชาชนว่า ปากหมาอะไรเงี้ยไม่ได้
แต่ เดี๋ยว
อันนี้อาจ จะหลุดผมว่าแกอาจจะฟังนักข่าวไปเสี่ยมแกหรือเปล่า
แล้วทำไมตำรวจถึงบอกบางทีก็อยากจะติดคุกเหมือนกันน่ะ
ก็ แกอาจจะชอบมั้ง ทำเป็นเล่นไปพูดไปพูดมาเดี๋ยวติดคุกนะ
ไม่ ท่านอาจจะพูด เล่นๆพูดแบบ
มันไม่ควรนะเรื่องพวกนี้นะ เดี๋ยวมันติดขึ้นจริงๆแล้วมันไม่ได้สนุก นะครับ
แต่ปากหมาเขาก็ไม่ได้ว่าพี่เดย์ท่านก็พูดไปแบบสำหรับคนที่พูดจาไม่เพราะมันก็เป็นภาษาธรรมดาสื่อสารปกติไหมคะ
ไม่แต่อย่าลืมเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่มีวินัยนะต่อประชาชนนะ
เอาเหรอ
ไปด่าประชาชนปากหมา
อ๋อดังนั้นต่อไปนี้พวกเราก็ต้องมีวินัยนะพี่เดย์ก็ต้องพูดเพราะๆนะ
ไม่ไอเราคนธรรมดาไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเป็นตำรวจมันมีวินัยข้าราชการแต่ผมเนี่ยไม่ได้โกรธอะไรท่านเพราะเป็น
อ๋อ ค่ะ
FC ท่านอยู่
อ๋อเหรอคะ
นะครับแต่ท่านอาจจะหลุดเพราะว่าบางครั้งออกทีวีทุกวันเนี่ย
พี่
แกก็พูดอาจจะไม่ระวังพูดทุกวันทุกวัน
แล้วถ้าเกิดตำรวจเขาเอาไปคิดล่ะไปว่าเขาไม่มีมืออาชีพแต่ก็ลากพี่เดย์ไปนอนมุ้งสังเตหรอก
ไม่ได้หรอกครับเป็นวิจารณ์โดยสุจริตมืออาชีพจะต้องไม่ไปด่าทออะไรไม่ได้
เขาก็อาจจะวิพากษ์วิจารณ์ว่าปากหมาโดยสุจริต
มันได้แหละครับเราเป็นข้าราชการเนี่ย
เดี๋ยวไม่รู้เดียนถามกันค่ะเดียนถามอ๋อ
ครับ ผมว่าไม่เหมาะสม
ไม่เหมาะสมนะคะ
นะครับนี่ตอนนี้แกเงียบไปแล้วไม่ค่อยสัมภาษณ์แล้วเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
เดียนเรียนถามหน่อยสิคะว่าพี่เดย์บางทีพี่เดย์เปิดเรื่องแต่ละเรื่องออกมาเปิดแรงแรงจังเลยนะคะเดียนว่า
อืม
พี่เดย์ก็สุ่มเสี่ยงตัวเองนะคะพี่เดย์แกว่งเท้าไปหาเสี้ยนหรือเปล่าคะ
ครับ อ๋อไม่นะวิจารณ์สุจริตส่วนใหญ่อะแต่ว่าเราอาจจะเป็นสไตล์แบบ
เหรอ
hardcore หน่อยอะมันก็ต้องมีลีลาเพราะเราจัดรายการทางโซเชียลเนี่ย
เออจริง
จะมาทำเนิบเนิบนาบนาบเหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้ใครก็จะมาดูอะ
แล้วก็ปูดแม้กระทั่งคุณตั้มเคยมีความผิดทางเพศ
อืม
คุณตั้มเป็นเจ้าชู้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เมียเยอะแยะไปเอามาจากไหนโกหกหมดเลยใช่ไหมคะหรือว่าเรื่องจริง
เออ อันนี้ผมไม่ทราบแล้วเพราะผมไม่ได้ทำตอนเขาทำเขาไม่ได้เชิญผมไปด้วยตอนไปข่ม
พี่เดย์ถ้าพี่เดย์ไปนั่งทำกับเขาได้เด่นก็ไม่คบกับพี่เดย์แล้วถ้ามันเป็นเรื่องจริง
ไม่ คือยังไงอ่ะคืออะไรที่มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคล นะครับส่วนตัวผมด้วยความเคารพนะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องเมียเรื่องลูกญาติพี่น้องอะไรเนี้ยเราไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวมันคือถ้าเป็นสื่อมวลชนก็เหมือนว่าผิดจรรยาบรรณถ้าเป็นทนายก็เหมือนกับจรรยาบรรณเหมือนกัน
เด่นขอถามนอกนิดหนึ่งเด่นมีความรู้สึกส่วนตัวบางคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรม
ครับ อืม
ทางจิตทางความคิด
เออ เออ
โยงใหญ่ไปถึงตั้งแต่พ่อแม่เลี้ยงมาแบบนี้ลูกเลยเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยพี่เดย์มีความรู้สึกเป็นยังไงคะ
เออ คือเราเป็นครูบาอาจารย์นะเราเป็นนักวิเคราะห์วิจารณ์หรืออะไรต่างๆเนี่ยหรือแม้กระทั่งเป็นหมอดูนะ
ค่ะ ค่ะ
มีคดีแล้วนะไปดูดวงเข้ามาเนี่ยแล้วก็เอามาเผยแพร่เนี่ยเขาฟ้องนะ มันไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลไงรัฐธรรมนูญรับรองคุ้มครองไว้สิทธิส่วนตัวความเป็นอยู่อะไรคุณจะไปวิเคราะห์เขาอย่างเช่นทนายตั้มวิเคราะห์ว่าเนี่ย พ่อแม่เลี้ยงดูมาไม่ดีเลยทุกวันนี้เป็นโจรไปอะไรเนี่ยเขาฟ้องได้นะเขาเสียหายนะสมัยก่อนมีคนเอาเรื่องราวชีวิตคนเอาไปเขียนหนังสือไปเล่นงิ้วก็โดนฟ้องนะ ศาลตัดสินมาแล้วนะ
พี่เดย์เหมือนกันเวลาไลฟ์พี่เดย์ช่วยที่เอาเรื่องของคนนั้นคนนี้มาพูด
เอ้ยแต่
พี่เดย์โดนฟ้องนะ
ไม่ใช่ผมไม่ได้พูดให้เขาเสียหาย
เอาเหรอ
ผมจะพูดว่าเนี่ยเคสอย่างนั้นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ผมไม่ได้บอกว่าเขาผิดเขาถูกอย่างเหมือนคุณฟิล์มเงี้ยแต่เกี้ยผมยังบอกเลยเนี่ยทนายคุณฟิล์มพี่ประมาณเขาว่าอย่างนี้อ้าวหนุ่มกรรชัยว่าอย่างนี้
ค่ะ
การตีความกฎหมายไม่เหมือนกันผิดถูกก็รอศาลตัดสิน
ค่ะค่ะ
ไม่ได้บอกไม่ใช่ไปบอกว่าเฮ้ยทนายตั้มเนี่ยไปอ้างว่าตัวเองเป็นนักวิเคราะห์ใช่ไหมเนี่ยพ่อแม่เลี้ยงดูไม่ดีเลยลูกโตขึ้นมากลายเป็นโจร
มีปัญหา
อย่าง โอ้ยไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ยมีโอกาสถูกฟ้องร้องได้
เหรอคะ
นะครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวเวลาในเบรกนี่เดียนไม่แน่ใจมันใกล้จะหมดอีกแล้วเดียนถามหน่อยสิทนายทอทงอ่ะเมื่อกี้ยังค้างคากันอยู่เลยเก่งพอที่จะช่วยคุณตั้มได้เหรอคะ
อืม อืม ครับ ก็ไปเขาก็ทำงานให้ระดับนายพลคนดังอะนะลูกพี่ของทนายตั้มก็ทำมาแล้วหลายคดีเขาสู้ทุกเม็ด
แต่วันนั้นเดียนเห็นทนายสายหยุดไปออกทีวีเขาก็พูดจาฉะฉานชัดเจนเสียงเขาเน่อหน่อยๆแต่ว่าเขาก็มีเสน่ห์ดูเหมือนเขาก็มีความรู้
สู้ ไม่มีใครบอกว่าทนายสายหยุดไม่มีความรู้นะเขาก็จบเนติบัณฑิตมีความรู้นะเพียงแต่ว่า
อ่ะ
ถ้าทนายตั้มเขาจะเลือกอ่ะ เขาก็ต้องมันก็เป็นความสมัครใจของเขาเขาก็ต้อง
แต่
คนที่ทำคดีฉ้อโกงฟอกเงินมาเพราะถ้าเกิดเราเป็นทนายทำคดีพวกฉ้อโกงเป็นหลักนะฟอกเนี่ยเราจะรู้เลยฟอกแบบไหนไม่ติดคุกแบบนี้เรียกฟอกหรือไม่ฟอกโกงแบบไหนไม่ติดคุกหรือแบบนี้จะมีทางออกอะไรคืออย่างนี้อาจารย์ทราบไหม
ค่ะ
มันมีทนายที่ทำคดีพวกนี้โดยเฉพาะนะเพื่อนผมก็มี
เหรอ อ๋อ
เป็นทนายคดีฉ้อโกงประชาชนอย่างเดียวเลย อีก
เชี่ยวชาญเรื่องนี้เลย
เชี่ยวชาญรู้หมดเลยจะโกงแบบไหนถึงจะหลุดยังไงแล้วก็ฟอกแบบไหนใช้ผงซักฟอกอะไรต่างรู้ดีคือคดีพวกนี้มันต้องเป็นทนายอีกแบบอย่างผมก็ทำไม่ได้
แล้วอย่างนี้คุณตั้มจะไปเตรียมหลักฐานอะไรไปนอนอยู่ในนั้นคนข้างนอกเขาหาหลักฐานไม่ตั้มก็ถูกมัดตายไปเลยเรียบร้อย
คือทนายตั้มเนี่ยเขารู้ว่าเขาถูกแจ้งความตั้งนานแล้วถ้าจำไม่ผิดน่าจะกันยาหรือไงผมไม่แน่ใจ
อ๋อเย็นเพิ่งทราบ
เพราะฉะนั้นเขาเตรียมการมาอย่างดีแล้ว และอีกอย่างหนึ่งทางผู้เสียหายก็ทวงเงินเขาแล้วไง หลังจากได้รับโนติสว่าเขาจะเอาเงินคืนเนี่ยคุณก็ต้องรู้แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณคุณเป็นทนายเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมเชื่อว่าเขาวางแผนไว้หมดแล้วเท่าที่ผมคุยนะ
คำว่าวางแผนของพี่เดย์ฟังแล้วใจไม่ค่อยดีเลย
คืออย่างนี้วางแผนในการที่จะชี้แจง
วางแผนชี้แจง
วางแผนมีสองอย่างหนึ่งวางแผนโกงสองวางแผนในการต่อสู้คดี
มีวางแผนโกงด้วยเหรอ
มีเยอะแยะไป
อุ้ยพี่เดย์เป็นเพื่อนกันอีท่าไหนอะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าวางแผนเนี่ยมีสองอย่างหนึ่งวางแผนโกง
ค่ะ ค่ะ
ผู้เสียหายกับวางแผนในการต่อสู้คดีเพราะว่าเนี่ยรู้อยู่แล้ววันนี้ต้องมาถึง
ค่ะค่ะ
เขาเป็นทนายก็ต้องรู้อยู่แล้วเนี่ยเฮ้ยทำแบบนี้เนี่ยเขาทวงเงินคืนแล้วคุณไม่คืนเนี่ยมันต้องมีคดีความอยู่แล้วก็ต้องวางแผนว่าจะทำยังไงถ้าไม่อยากคืน
แต่เดียนก็มีความรู้สึกนะถ้าเราเอาเงินเข้ามาเสร็จแล้วมันเขาจะเอาเงินคืนมันไม่ใช่เงินของเราก็ต้องคืนเขาสิทำไมไม่คืนน่ะ
ก็ผมจะไม่รู้เลยก็ผมไม่ใช่ทนายตั้มเนี่ยถามเนี่ยก็ผมเป็นผู้ต้องหา
เดียนแค่คุยกันปกติพี่เดชเดียนไม่ได้
เดี๋ยวผมจะฟ้องเลยเนี่ย
ฟ้องไม่ได้หรอกค่ะศาลไม่รับฟ้องหรอกเราคุยกันแบบปกติไม่ได้มีเจตนา
คืออย่างนี้ถ้าสมมุติเราไปเอาเงินเข้ามาแล้วเขาทวงคืนแล้วไม่คืนเนี่ยไอ้แบบเนี้ยมันก็เป็นคนใช้ไม่ได้สมมุติเป็นแบบนั้นนะผมก็ไม่รู้ไงเพราะเวลาเขาให้กัน70
ค่ะ
ล้านเนี่ยผมก็ไม่ได้นั่งอยู่
แต่ถ้าเป็นเดียนนะคะสมมติพี่เดย์ให้เดียนมา70 ล้านอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเดียนมีความรู้สึกว่าเดียนก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่พี่เดย์จะเอาคืนเดียนก็คืนได้
ใช่โดยทั่วไปต้องเป็นอย่างนั้นโดยคนที่มีสามัญสำนึกนะเป็นผู้ประกอบวิชาชีพเป็นทนายความเป็นเนติบัณฑิตเนี่ย นะอย่างทนายตั้มสมมุติว่าแบบนั้นนะก็ต้องคืนเขา
แต่สมมุติว่าถ้าเงินมันไม่อยู่แล้วมันเอาไปใช้ทำอย่างอื่นหมดแล้วเราเอามาคืนไม่ได้อะ
มันก็ต้องดึงไปดึงไปเรื่อยๆขยายเวลาไปเหมือนเราเวลาเราเป็นหนี้เนี่ย
งั้นแสดงว่าตอนนี้เขากำลังดึงเพื่อจะเอาเงินมาคืนเหรอ
นะ ก็ ผมไม่ทราบไง
ฉันก็ไม่รู้ฉันก็ถามอ่ะนึกว่าพี่เดชทราบ
ไม่ทราบ ผมไม่ได้ไปเอาเงินเข้าไปเนี่ยอาจารย์มาถามเหมือนกับเป็นผู้ต้องหา
ไม่ค่ะเดียน
ไม่ถ้าเป็นผมเนี่ย
ปรึกษาค่ะ
ผมเอาตังค์เข้ามาเนี่ยถ้าเกิดเขาต้องทวงคืนก็ต้องคืนเขา
ค่ะ
เหมือนลูกความผมเลยอย่างลูกหมีดูเนี่ยยังไม่ได้ตังค์คืนเลย
เรียนถามหน่อยสิคะ คุณเดือนกับคุณทนายตั้ม
ครับ
ทั้งสองคนจะมีโอกาสได้ประกันตัวไหมคะ
ผมเชื่อว่าน่าจะหลังจากที่อัยการฟ้อง เพราะการสอบสวนเสร็จสิ้นผมเชื่อว่าทั้งสองคนมีโอกาสได้รับการประกันตัว
แล้วต้องมีระยะเวลาไหมคะกว่าจะเคลียร์หลักฐานสำนวนกว่าจะเสร็จมันต้องเป็นเวลาเท่าไหร่ไม่ใช่ติดไป5 ปี 3 ปีสำนวนยังไม่เสร็จอย่างเงี้ยฟ้อง
84 วันสูงสุด12 คูณ 7นะ7 ฝาก
84 วันก็ปาเข้าไป3 เดือนแน่
ครับก็7 ฝากก็ประมาณนั้นก็ต้องไปอยู่ในคุกประมาณนั้นแหละ
อุ้ยนานนะ
ไม่เป็นไรหรอกพักผ่อนนะถือว่าเราไปพักผ่อนไปทัวร์ไงนะนักการเมืองบางคนอดีตนายกเขายังบอกไปต่างประเทศก็เหมือนไปปิกนิกไปอะไรกัน